สวัสดีนะครับ Atomian ทุกท่านนะครับ สมาชิกของ Atomy Thailand ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมีเวลา สิบ นาทีก็เข้าเนื้อหาเลยแล้วกัน เพราะว่าตั้งใจครับที่จะมาบอกเล่าทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับแปดสิ่งสำคัญที่ทำให้ เราทำธุรกิจเครือข่ายสำเร็จครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะแต่เวลาน้อยอาจจะลง detail ไม่ได้มาก อันแรกเลยแล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนครับ นะอันนี้เมื่อกี้เราจะได้ยิน วิทยากรหลาย ๆ ท่านนะครับ พูดถึงเรื่องนี้ผมสรุปอย่างนี้ว่าวิสัยทัศน์หมายถึงสิ่งที่เรามองเห็นในอะโทมี่เราอ่านขาดหรือยังว่าธุรกิจอะโทมี่นะครับเป็นธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิตได้ เรารู้เรื่องของบริษัท เรารู้เรื่องของสินค้า เรารู้เรื่องของแผน เรารู้เรื่องของระบบที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราคนธรรมดากลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้ เคล็ดลับความสำเร็จเนี่ย นะครับ เราอย่าคิดเล็ก นะครับเพราะเราคิดเล็กเราจะท้อแท้ง่ายครับ ถ้าเราคิดใหญ่เราจะพร้อมแลกเพราะมันคุ้มใช่ไหมครับใช่ไหมเหมือนกับวันนี้ครับเรามานั่งเนี่ยนั่งประชุมหนึ่งชั่วโมงออนไลน์ไปทำงานมาทั้งวันแล้วกลับมายังมานั่งประชุมอีก ถ้าเราบอกว่าขอให้ได้ สองพัน บางท่านก็จะไปนอนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าผมบอกว่าเรามาประชุมเพื่อเป็น Imperial ได้เดือนละสามล้าน อย่างเงี้ยครับจะประชุมถึงเที่ยงคืนก็ยังเอาครับถูกไหมเพราะนั้นวิสัยทัศน์อ่านให้ออกก่อน ต้องดูก่อนว่า อะโทมี่เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสำเร็จได้จริงไหมถ้าเราไม่แน่ใจคุยกับสปอนเซอร์ คุยกับผู้ประสบความสำเร็จ คุยอยู่กับผู้ที่เป็นหัวหน้าศูนย์หรืออยู่ในระบบนะครับเขาจะบอกคุณได้ครับว่าต้องทำอะโทมี่ยังไง นะครับอันนั้นข้อที่สองครับ ต้องใช้ระบบทำซ้ำได้ครับ หลายคนครับ สำเร็จได้ในระดับต้นแต่ไปต่อไม่ได้เพราะข้อนี้ครับให้ไปทบทวนข้อนี้ เราจะทำความสำเร็จใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับอย่าง Crown Master ท่านก็บอกใช่ไหมครับถ้าใครได้เข้าประชุมอยู่นะเขาบอกว่าท่านบอกว่าเราเนี่ย เก่งได้ครับ เราสามารถเป็น sales master หรือเป็น auto sales ได้ด้วยตัวเราคนเดียวเนี่ยพอทำได้อยู่ แต่ถ้าจะไปสูงกว่านั้นไม่ได้ครับ เพราะธุรกิจนี้วางหมากเอาไว้ครับว่าเราจะเติบโตกว่านั้นเราต้องทำให้ผู้อื่นสำเร็จและเติบโตไปกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักวิธีใช้ระบบเพราะเวลาคนเยอะมากแล้วเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมดูแลได้ทั่วครับแต่เราต้องใช้ระบบสร้าง สร้างแรงทวีสร้างแรงเหวี่ยงสร้างโมเมนตัมครับ หมายความว่าผู้นำเนี่ยให้เขาไปติดระบบครับไม่ใช่ติดเรา ถ้าติดเราเนี่ยเราจะไม่ได้มีทาง passive ครับทุกคน นึกออกไหมครับเขาจะต้องพึ่งพาเราตลอดเวลาสั่งของให้หน่อยนะครับพูดคุยให้หน่อยเล่าเรื่องแผนให้หน่อยอย่างนี้ครับตายครับ ต้องไปติดระบบเพื่อให้เขาเติบโตครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราสำคัญและเราละตรงนี้ไม่ได้เราอาจจะไปช้านะครับอันนี้ลองไปทำความเข้าใจเรื่องของระบบนะครับอันที่สามครับ ธุรกิจนี้บางคนงงนะครับ เอ๊ะ เริ่มยังไงดี ทำยังไงดี คำแนะนำอย่างนี้เลยครับ เน้นการสร้างผู้บริโภคก่อนสร้างนักธุรกิจ ทำไมเขาบอกอย่างนี้ไหม เอ๊ะ บางตำราใครเคยผ่านประสบการณ์มา เขาบอกให้สร้างนักธุรกิจก่อน ก็ไม่ผิด หรือจะสร้างทั้งนักธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคไปพร้อมๆ ก็ไม่ผิดอีก มันอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าแนะนำเพื่อ safe เลยนะ ปลอดภัย สร้างผู้บริโภค โชคดีด้วย Atomy นะครับ สินค้าเราเนี่ย เราแบ่งปันเล่าสู่กันฟังได้ง่าย และมันส่งต่อได้ง่ายเพราะมันดีและถูกนะครับ เพราะฉะนั้นให้เริ่มจากผู้บริโภค เพราะการที่เราจะไปชวนให้เขาชวนเขามาทำธุรกิจเลยเนี่ย โดยไม่ผ่านสินค้า อันเนี้ยต้องมีประสบการณ์นิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับการเริ่มต้นตอนแรก นึกออกไหมครับ ท่านเข้ามาทำงานเดือนแรก สามเดือนแรก ปีแรก แล้วถ้าเราจะไปสปอนเซอร์ คนเก่งๆ ให้เขามาทำธุรกิจ หรือคนไม่เก่งก็แล้วแต่ไปสปอนเซอร์ อยากให้เขามาทำธุรกิจ แต่เรารู้ใช่ไหมครับ และเราหนักใจกันมากเลยว่าอะไรครับ มันเป็นธุรกิจขายตรง ทัศนคติเป็นลบ ทีเนี้ยชั่วโมงบิน ประสบการณ์จากการเข้าไปเรียนรู้ ฟังวิทยากรเยอะๆ ฟังการตอบข้อโต้แย้งต่างๆ สำคัญมาก เพราะฉะนั้นแนะนำให้ครับ สำหรับผู้เริ่มให้ไปสร้างผู้บริโภคให้เยอะนะ แต่ถ้ามั่นใจแล้ว กล้าพูดอย่างที่ท่าน Crown Master บอกว่า ฉันจะทำให้เธอ ฉันตัวฉันเองเนี่ยมั่นใจว่า Atomy จะทำให้ฉันได้สามล้าน พูดแล้วตาแข็งเสียงแข็ง ท่าทางมั่นใจ อย่างนี้ลุยได้ครับ แต่ถ้าแบบเออเราก็ยังไม่แน่ใจนะ จะได้สามล้านจริงหรือว่า สามพันก่อนไหม สามหมื่นก่อนไหม ถ้าอย่างเงี้ยสปอนเซอร์ธุรกิจโดนเข้าสวนมาครับ ไปทำให้ฉันสำเร็จก่อน คุณก็ไปไม่เป็นแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเริ่มจากผู้บริโภคนะ อันที่สี่ครับ การบริหารทีมอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ มีผลมากๆเลยต่อความสำเร็จ การบริหารทีมแปลว่าอะไร การเติบโตร่วมกันครับ ถ้าในภาษาของ Atomy ของเรานะฮะ หลายคนเนี่ยมองความสำเร็จของตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน มองความสำเร็จของ partner เป็น เป็นเรื่องรอง อันเนี้ยจะโตช้าใน Atomy เขาบอกครับว่าเวลาที่คุณจะทำเนี่ยในธุรกิจนี้ คุณไปที่คนใหม่เลยครับ อันนี้ให้เทคนิคนะครับ คุณไปที่คนใหม่เลยครับ ในสายงานของคุณเนี่ยนะครับ เส้นไหนก็ได้ ถ้าเส้นหลักของเราด้วยก็ดี แล้วก็ดูได้ทุกเส้นครับ ลงเส้นคนใหม่ แล้วพยายามโฟกัสให้เขาได้เงินครับ ลงมือทำงานกับเขาให้เขาสร้างผู้บริโภค ให้เขาทำงานขายสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เอาที่เขาถนัด ทำให้เขาได้เงินเร็วที่สุด และความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับผู้นำในแต่ละชั้นเองครับ ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าเมื่อปลายสายของท่านทำงานได้ เกิด พี วี เขาได้เงิน พี วี ขึ้นมา ท่านก็มีโอกาสได้เงิน นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารทีมคือการร่วมกัน อาจจะไม่มีเวลาลงไปในรายละเอียดตัวอื่นๆนะครับ แต่ต้องคิดคำนึงถึงว่า เอ๊ะ เราจะทำงานกันเป็นทีมยังไง นะครับ ทำยังไงให้ partner ของเราได้เงินก่อน ใน Atomy เนี่ยดีตรงนี้ ทำให้ partner ได้เงินเราจะได้เงิน นะครับ ข้อที่ห้าครับ อันนี้อาจจะเป็น ห้า หก เจ็ด อะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับว่าเราจะ advance ขึ้นแล้ว เราทำงานไประดับหนึ่งแล้ว อยากให้มันใหญ่ขึ้นจนประสบความสำเร็จนะครับ อันที่ห้าคือสร้าง personal branding และความน่าเชื่อถือ หมายความว่าต้องมาปรับ look ตัวเราเองแล้วครับ คุณเริ่มมีผู้ตามแล้วใช่ไหมครับ คุณจะเซอร์เซอร์ไม่ได้นะครับ คุณต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี เดินมาแล้วรู้สึกว่า โอ้โห คนนี้เป็นนักธุรกิจนะ เป็นผู้มุ่งมั่นนะ แต่งตัวสะอาดสะอ้านครับ ดูแล้วมีการเตรียมตัว มีการ เอ่อ มีความพร้อมในการบรรยาย หรือในการพูดคุยแลกเปลี่ยน แบบนี้ครับ personal branding นะครับ คือการทำบุคลิกภาพแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่เริ่มชำนาญเรื่องของโซเชียล หรือว่าเรื่องของ branding จริงๆ การมีตัวตนจริงๆ ก็ดี อันนั้นก็ไปทำเพิ่มครับ แต่สำคัญคือภาพลักษณ์ของเราทำให้น่าเชื่อถือ อันนี้ในข้อห้านะครับ ข้อที่หกครับ ใช้การตลาดออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ เราเล่น TikTok ครับ เล่น Facebook เล่นโซเชียลต่างๆ เล่นให้ได้ตังค์ครับทุกคน ไม่ใช่ F ของอย่างเดียว <laughs> F ของอย่างเดียวนี่เสียตังค์อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ เราจะใช้ Facebook ของเราเนี่ย เป็นโปรไฟล์ของเราได้ไง เป็นเหมือนนามบัตรของเราได้ยังไง เห็นว่าเราทำอะไรอยู่มุ่งมั่นตั้งใจ เอ๊ะ เราเริ่มไลฟ์สดเป็นนะครับ ลองพูดผิดพูดถูกพูดไปครับ ไลฟ์สดนะฮะ ก็ลองไปศึกษาช่องทางนี้ เพราะว่ามันเป็นการทำให้คนไม่รู้จักเราอ่ะ ได้รู้จักเราครับ อันนี้อาจจะต้อง advance อย่างที่ผมบอกนิดนึงนะ แต่ผมให้ไว้ว่า เอ๊ะ ถ้าทำในโลกนี้ ใน ในตอนธุรกิจในจังหวะนี้ ถ้าเราออฟไลน์อย่างเดียว ก็ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง แต่ก็ต้องทำนะ อันนี้ เอ่อ อิมพีเรียนท่านบอกนะครับ บอกว่า แปดสิบยี่สิบ กฎ แปดสิบยี่สิบ นะครับ อิมพีเรียน อีเฮจอง นะครับ ท่านบอกว่ายังไงก็ต้องออฟไลน์ ออฟไลน์ทรงพลังกว่าครับ อาจจะเปิดออนไลน์เพื่ออะไรครับ พาคนเข้ามาหา มาเจอ แต่ต้องออฟไลน์ครับ อันต่อมาครับ อันที่เจ็ดครับ อีกสองข้อนะครับ มุ่งเน้นการพัฒนา ทักษะของตัวเอง การเป็นผู้นำต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ อย่าปล่อยให้เรามีความรู้ความสามารถเท่าเดิม เราจะต้องเรียนรู้พัฒนาสิ่งต่างๆ แนวความคิดนะครับ พัฒนาทักษะ บางทีก็เรียก skill set tool set ต่างๆ แล้วแต่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้มีการเป็นมืออาชีพมากขึ้น อันนี้ให้ไปพิจารณาพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นในทุกด้านนะครับ การพูดพูดไม่เก่งพูดไม่ตั้งพูดไปเรื่อยๆครับ ฝึกพูดนะครับ ข้อที่แปดครับ อันนี้สำคัญมีความอดทนและทำงานอย่างต่อเนื่อง ต้องมีวินัย ธุรกิจนี้ประเภทนี้ต้องการวินัยครับนะครับ วินัยแปลว่าอะไร วินัยแปลว่าทำทั้งๆที่เราไม่ชอบครับนะครับ ต้องตื่นเช้าครับ ต้องโทรหาลูกค้าทุกวัน ต้องคุยกับ partner นะครับ ต้องอะไรครับ ไปเรียนรู้เข้าระบบตลอดเวลานะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ทั้งหมดทั้งแปดข้อครับ จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้ ผมทิ้งท้ายให้อย่างนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ สามปัจจัยสำคัญสำหรับความสำเร็จนะครับ สามปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรก mindset ครับ คุณต้องคิดแบบผู้นำ เราเข้ามาถึงแม้เราเป็น partner เราเป็น partner แต่ทันทีที่เราเริ่มธุรกิจเราจะกลายเป็นสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นพอเป็นสปอนเซอร์แปลว่าเป็นผู้นำ คุณต้องคิดแบบผู้นำ ผู้นำแปลว่าคุณต้องทำอะไรก่อนคนอื่น ต้องคิดสำเร็จก่อนคนอื่น ต้องเป็นก่อนคนอื่น ต้องมาประชุมก่อนคนอื่น ใช้สินค้าก่อนคนอื่น ทำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนคนอื่น แล้วก็อดทน แล้วก็ไม่ยอมแพ้ สำคัญมากคือไม่ยอมแพ้ ถ้าผู้นำคิดจะหนีทัพเมื่อไหร่พังครับนะครับ ผู้นำจะต้องมุ่งที่เป้าหมายความสำเร็จ เพราะเราคุยข้อแรกเมื่อกี้ว่าวิสัยทัศน์ ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องทำเลยครับ เพราะทำไปก็ล้มเหลว ทำไปทำทำหยุดหยุด ทำแล้วแบบไม่สุดตัวนึกออกไหมครับ แล้วเราจะชนะได้ไงครับ เราจะเราจะเข้าเส้นชัยได้ไงครับ ถ้าเราวิ่งเหยาะๆวิ่งเล่นๆ ผู้ที่จะชนะต้องวิ่งครับ วิ่งเข้าเส้นชัย เพราะนั้น mindset เราต้องไม่ยอมแพ้ โฟกัสที่เป้าหมายอย่างเดียว อุปสรรคก็แค่บททดสอบ เดี๋ยวก็ทำข้าม แต่อุปสรรคไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่ใช่ข้ออ้างครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ อุปสรรคเป็นเรื่องปกติครับ ฝนตกเราจะไปไหนครับ ไปออฟฟิศ ฝนตกมันก็คือแค่อุปสรรคครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหาครับ โอเค อันที่สองครับ System ครับ ระบบต้องใช้ให้เป็น และอย่าลืมทำซ้ำให้ได้ ในธุรกิจนี้ คุณบอกว่าเข้ามาหา passive ใช่ไหม อยากได้รายได้แบบอัตโนมัติใช่ไหม ถ้าคุณสร้างสิ่งทำซ้ำไม่ได้ นั่นแปลว่าเขายังต้องพึ่งพาคุณอยู่ ถ้าทำซ้ำได้คุณส่งต่อได้ เพราะนั้นไปแกะนะครับ ระบบอะไรวิธีอะไรที่คิดกันขึ้นมา ถ้า copy ไม่ได้ยังไม่ผ่านนะครับ อันนั้นยังคุณมันยังต้องอยู่กับคุณนะครับ อันสุดท้ายครับ action ครับลงมือทำทุกวันโฟกัสครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าอยากทำให้ธุรกิจนี้ง่าย คิดเพื่อคนอื่น คิดเพื่อ partner ออกไปส่งมอบสินค้า ไปโปรโมทสินค้า ก็คิดว่าสินค้าเนี่ย มันดีต่อเขายังไงแก้ปัญหากับเขายังไง ไปเพื่อเขาครับไม่ใช่ไปเพื่อเราไปเพื่อ พี วี ไม่ต้องกลัวครับถ้ามันดีกับเขาเขาซื้อเราได้ พี วี แน่นอนถูกไหมครับไปชวนเขาทำธุรกิจ เขาคิดนะครับว่าคุณจะจับเขาไปเป็น downline จับเขาไปทำ พี วี ให้คุณ แต่ถ้าคุณไปในรูปว่า นี่คือโอกาสของเขา มาสิมากับฉันมันดูรายละเอียด และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเหมือนกันเวลาพูดมันเพื่อพูดเพื่อคุณเธอช่วยฉันสมัครหน่อยนะคือเพื่อใครครับ เพื่อเรา แต่เธอไปกับฉันสิฉันจะทำให้เธอได้สามล้านอย่างเงี้ยถ้าคุณกล้าพูดนะ ก็ ทำเพื่อคนอื่น ทั้งหมดครับหวังว่าจะมีประโยชน์ในช่วงเวลาสั้นๆกับการที่เราจะเดินนำพาชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Atomy ขอให้ทุกคนโชคดีเป็น Imperial ทุกคนครับ Make Imperial สวัสดีครับ